สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง RoV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อว่าเติมคูปองรับไอเทมฟรีนะครับรู้สึกว่ากิจกรรมนี้ทำยังไงอะไรกันบ้างวันนี้ TMC มีคำตอบนะครับ โดยระยะเวลาของมันจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับ ก็ราวๆ 4 วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ โดยรูปแบบของกิจกรรมก็คือ คุณต้องเติม คูปองถึงจำนวนที่กำหนดนะครับ ไม่ใช่เติมคูปอง แต่ว่าเป็นการเติมเงินให้ถึงจำนวนที่กำหนดนั่นเองนะครับ สมมติคุณอยากได้ สมมติคุณเติมครบ 10 ชุด เอ้ย10 บาทเนี่ยคุณจะได้เป็นชุดของ UA Garden of RV นั่นเองนะครับ แล้วก็สมมติเติมครบ 50เนี่ยจะได้เป็น บัตร Silver กับบัตร Gold นะครับในกิจกรรม Mystery Box ที่จะมาในวันนี้ตอน 11 โมงนี่นะครับสมมติคุณเติมครบ 100 บาทเนี่ยคุณจะได้เป็น ขวดนมนะครับ 5 อันนะไปใช้ในเล่นในกิจกรรมวงแหวนวัยรุ่นฟันน้ำนมที่มาในพวก ลอตเตอรี่นั่นเองนะครับแล้วสมมติเติม 150 อันจะได้เป็นคำพิขั้นสูงนั่นเองนะครับแล้วก็เติมครบ 200 บาทเนี่ยจะได้เป็นตราเชิญ skin นะครับที่สามารถเลือกรับ 1 skin ที่คุณอยากได้ skin ไหนจิ้มเลยได้ทันทีนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นการเติมคูปองให้ถึงจำนวนที่กำหนดเท่านั้นนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมไปเติมกันนะครับ ไม่ยากครับผม นะครับยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยมีกิจกรรม Silver กับบัตรพวกบัตรโกมาอยู่ทุกคนก็อย่าลืมไปเล่นกันนะ โดย คิดว่านะ skin ของUA น่าจะมาในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับอย่าลืมไปเล่นกันด้วยละกันนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ ทุกคนสามารถปิดได้เลยนะ ก็คือมันมีแค่นี้แหละ <laughs> มันไม่มีอะไรเลยทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วของเราจบด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมเมื่อวานที่ผมไม่ได้ทำคลิปเพราะว่า ผมแบบ แฟนผมนอนแล้วทีนี้ผมก็นอนกอดแฟนผมจนแบบผมหลับเลยทุกคนนะครับ สวัสดีคุณนี่นะครับ เสียงหล่อจังแค่มีแฟนหรือยังเพื่อนแนะนำมาฟังเพลินมาก <laughs> มีแล้วขิงแฟนเก่งด้วยแฟนเขาตอบเองเลยเหรอ อะไรอ่ะสยองจังเลยนะครับ ผมมีแฟนแล้วนะแฟนผมน่ารักมากสวัสดีคุณวิสด้วยนะครับ สวัสดีคุณขอบคุณชลธารที่ตอบให้ด้วยนะ <laughs> ขิงแฟนเก่ง ตอนนั้นน่ะแฟนผมอ่ะอยู่ด้วยนะ ผมก็บอกแฟนผมแฟนผมก็เดินมาดูเขาก็ขำนะครับ สวัสดีบอลด้วยนะครับ ไม่คุ้มกับกิจกรรมนี้เพราะบาง skin อยู่ในกิจกรรมโรงเรียนเวทมนต์ที่ไม่เลือก skin skin คาเฟนี่เนี่ย ให้เพื่อนช่วยชาร์จพลังครับ5826สวัสดีคุณบอลด้วยนะครับ สวัสดีคุณเอ็ดนิวนะครับกลับมาแล้วครับ58นะครับนี่ไปเที่ยวมาเหรอสวัสดีณัฐพงศ์ด้วยนะครับ เอลเอลเอล สวัสดีคุณซินเอนิโอด้วยนะครับเอ้ยมันลวนอะไรทุกคน โทรศัพท์มันไม่รู้ว่าสวัสดีคุณทริสกายด้วยนะครับสวัสดีคุณคมกิจสวัสดีคุณ พสินด้วยนะครับสวัสดีคุณชลธารด้วยนะครับ นี่คืออะไรอ่ะคืออะไรอารีรัตน์หอนคือคุณรัก หยุดปั่นเรียนไปอะไรกันอ่ะ อันนี้คืออะไรกันครับเนี่ย มันคืออะไรอ่ะคุณชลธารพาเพื่อนมาด้วยเหรอสยองเลยนะเนี่ยโดนลุมกระทืบ สวัสดีคุณอาร์เทเรียด้วยนะครับโอเควันนี้ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ดูคลิปนี้จบนะครับคลิปยอดวิวก็คือคลิปยอดวิวนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าขอบคุณทุกคนด้วยนะที่มากันนะครับดูนี้จะได้หมดหนึ่งแล้วกันนะ เมื่อวานเนี่ยเล่าก่อนนะเมื่อวานแฟนผมเนี่ยหลับไปตั้งแต่ 4-3-4 ทุ่มนะครับตอนแรกก็ไปเซ็นทรัลมาแล้วก็ แฟนผมก็กินข้าวกินขนมเสร็จเขาก็นอนนะครับแปรงฟันเสร็จเขาก็นอนนะครับผมก็ เห็นเขานอนผมก็ไปนอนกอดเขานะครับจริงๆผมจะรอทำคลิปนี่แหละนะครับกอดไปกอดมา หลับ <laughs> กอดไปกอดมาคือหลับผมก็หลับกับแฟนผมนะตื่นเช้ามาก็ ต้องรีบเก็บของนะเพราะว่าต้องเช็คเอาท์ออกตอนเช้านะครับก็เก็บของเสร็จปุ๊บ นั่งรถแท็กซี่ไป ไหนวะ ไปหมอชิดนะครับไปนั่งรถตู้แยกกับแฟนผมก็กลับชลบุรีนะผมก็กลับกำแพงแสนนะครับโอ้โหเศร้ามากทุกคน อารมณ์แบบ feel แบบ ต้องห่างจากแฟนน่ะแต่มาเที่ยวด้วยกันแล้วคือกลับตอนช่วงกลับบ้านนี่คือแบบไอ้เหี้ย คือผมอย่างโหวงเลยทุกคนนะผมอย่างเคว้งคว้างอะนะครับโอ้โห so sad แจ็คกิ้งแกลดนะครับกลับมาก็จะวิวหน่อยนะครับแต่ว่าเหมือนแบบ แป๊บนึงนะก็จะปรับตัวได้ทุกคน แต่ก่อนจะปรับตัวได้ก็แย่อยู่นะแต่ผมแบบกลับมาอย่างน้อยก็แบบได้ทำงานช่วง 5 โมงเย็นพอดีก็ทำงานก็แบบ ค่อยยังชั่วอยู่เด้อ <laughs> แต่อีกประมาณ2 อาทิตย์ผมก็ได้เจอแฟนผมแล้วนะเดี๋ยวผมไปหาแฟนผมที่ชลบุรีนะครับ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะที่ไม่ได้ทำคลิป ให้ทุกคนดูนะครับเมื่อวานกับตอน 11 โมงนะเพราะว่าติดธุระจริงๆนะครับแล้วก็เร่งรีบจริงๆแล้วก็ จริงๆมันเศร้าด้วยทุกคนแบบ ห่างจากแฟนน่ะโอ้โหมันเศร้าจริงๆนะ ใครไม่เศร้าอ่ะ เศร้านะเว้ย โอ้โหอารมณ์นี้แบบ ปั๊มปั๊มปั๊มเลยปั๊มเลย ปั๊มเลยปั๊มเลย เราต้อง feed creep เขาแล้วนะครับทุกคนถ้าเราไม่ feed เนี่ย เราจะแพ้ได้นะครับเราต้อง feed นะครับ ต้อง feed เท่านั้นทุกคนต้อง feed เท่านั้นอุ้ยอย่าตี creep ทุกคนอย่าตี creep ปล่อยให้ creep มัน ไอ้นี่ให้เร็วที่สุด ห้ามต้องห้ามต้องห้ามต้องห้าม ต้องห้ามแบบว่าเราต้อง feed creep แบบหนักๆเลยทุกคน เล่นเลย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  เอาไอ้เหี้ยเคลียร์ creep หมดพอดีเลย มันฉลาดมากเลยทุกคนมันเคลียร์ creep ผมไม่เหลือเลยสักอันนะ โอ้ยอย่างนี้มันก็สู้ผมได้แล้วดิวะเคลียร์ creep ไวมากทุกคนจริง มันออกตัดลงตัดเลือดมาอีกนะมันออกมันเป็นตัวแท้งที่แบบว่าโอ้มันเอาแล้วทุกคนมันเอาแล้ว เอาแล้วมันเอาแล้ว เออมานาหมด <laughs> แล้วดูเลือดมันเด้งดิทุกคนเลือดมันเด้งแล้วนะ ยากแล้วเนี่ย ยากแล้วเนี่ยโอ้โหเวลาทองกู หมดลงแล้ว ไม่เป็นไรทุกคนถึงแพ้ผมก็เอาลงนะผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วแพ้ ให้ทุกคนดูจนเบื่อนะ โหแล้วดูเลือดดิมึงทั้งมีทั้ง อันติมีทั้งอะไรอ่ะจังไรจัดเลย เดี๋ยวผมจะต้องออกเป็นอันนี้นะ อันนี้มันยิ่งเลือดน้ำยิ่งโหดทุกคน เฮ้ยสยองสยอง โอ้มันเอาไอคิวมาดีกว่า สู้ไม่ได้อย่างเงี้ยทุกคนสู้ไม่ได้จริง เราได้แค่ต้นเกมนี่ครับแต่ตอนที่ผมเล่นทาร่าผมก็สู้ผมสู้แวนไม่ได้เฉยเลยนะ ทำไมตอนนี้เขาเล่นตัวนี้แล้วเขาสู้ผมได้วะงงวะเฮ้ย โอ้ดูดีตีไม่เข้าเลยเวน โอ้โหดูดิ ดูดิโอ้ยแต่มันมีเลือด อุ้ยเอา โถ่เอ้ยประมาทผมอ่ะทุกคนเขาประมาทผมเฉยอ่ะ จริงๆครับไม่ควรมาประมาทผมอย่างนี้นะเพราะว่าผมอันตรายมากนะครับโอ้โห ไม่น่าเลยมาโดนอติอัดหน้าตายเลยครับผมประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับก็สำหรับใครดูจบนะครับคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับว่า1-0แล้วกันนะครับใครดูจบนะครับต่อขอบคุณทุกคนนะที่ดูคลิปจบแล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับจริงๆเนี่ย ผมก็กลับมาทำคลิปแล้วทุกคนแต่ว่าเป็นคลิปอันนี้นะ คลิปเป็นคอนเทนต์นะอะไรที่เป็นคลิปคอนเทนต์เนี่ยผมจะไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์เท่าไหร่นะครับฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจเนาะเดี๋ยวลงช่วงพรุ่งนี้แหละ ไม่ใช่พรุ่งนี้น่าจะไม่ได้ลงเพราะว่ามันมีกิจกรรม นะครับอาจ จะรอไปสักพักหนึ่งนะครับช่วงที่มันว่างๆไม่ค่อยมีกิจกรรมใหม่มาผมจะลงแล้วกันนะเป็นดองคอนเทนต์ไว้นะครับประมาณนี้เลยสำหรับวันนี้ใครดูจบคอมเมนต์หน่อยนะครับว่า 1-0 นะครับสำหรับคลิปนี้ โอเคนะครับก็วันนี้เนี่ยผมก็นอนคนเดียวนะแฟนผมก็นอนที่ชลบุรีอยู่กับพ่อแม่เขานะครับ เขายังดีเขามีพ่อแม่ไงผมไม่มีใครทุกคนผมกลับห้องมาก็ว่างเปล่าเห็นแต่แบบ เรื่องราวของเราที่เคยอยู่ด้วยกันทุกคนเข้าใจปะ ห้องที่เคยมีเขาไม่มีเขาแล้วอ่ะ สยองจัดประมาณนี้ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะขอบคุณทุกคนด้วยที่ดูคลิปนี้จบนะครับไว้เจอกันนะครับผมเจอกันนะผมบ๊ายบายกิจกรรมพวกนี้มาแน่นอนไว้เจอกันบ๊ายบายครับผม